สวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งหมูด้วยครับ ตอนนี้หมูอายุได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ครับหมูหนึ่งเดือนก็สิประมาณส่ำนี้แหล้วนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งไปเลยครับตอนค่ำภาพอาจจะมัวจักหน่อย โอ้ กินแล้วก็นอนอย่างมีความสุขครับ ครับ พาเบิ่งไปเลยนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดปานใด หมูชุดนี้ก็ไอจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งมือใหม่เพิ่งเลี้ยง สุดหน้าก็สิค่อยปรับตัวไปเรื่อยๆครับยังบ่ทันได้รู้ระบบ ระบบจัดการภายในปานใด ฮะ เออ เออ ลองเบิ่งเปิดพัดลมสามตัว นี่เป็นจั่งใดแต่ข่อยก็ว่าทรงไข้ขึ้นอยู่แล้ววะมื้อแรก แต่ก่อนเราเปิดสี่ตัวเนาะครับหมูมันไอมันหอบ นี่ก็เลยลองลดพัดลมมาเบิ่งมื้อหนึ่ง อาการของหมูก็เริ่มดีขึ้น ตัวนี้ชื่อ บุญมาเนาะครับ หลังเหลี่ยมมงมง ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก หลังหนึ่งครับ นี่ก็เป็นเล้าอาหารครับผม นี่ก็เป็นถังอ่างน้ำเนาะครับ สูบน้ำขึ้นมาพักไว้แล้วก็ ค่อยสูบขึ้นแท่งน้ำนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเล้าหนึ่งครับ ของเราเป็นระบบไซโลนะครับแต่ว่าอาหารท่านได้มา เปิดก่อนแป๊บ ครับนี่ครับอีกคอกหนึ่ง คอกนี้ลงเอ่อ แปดร้อยหกสิบสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เสียหายไปแล้ว สามตัวครับผม ครับนอนกินนอนยังมีความสุข โอ้ไอก็อาย เอา นี่แหละครับถ้าการจัดการได้ ก็สิไข้แหน่จักหน่อยนะครับพอดีผมลดพัดลมลงตอนแรกเปิดสี่โตครับ หมูไอหมูหอบหลาย เลยโทรปรึกษาทาง สัตวบาลของซีพีนะครับเพิ่นก็เลยให้คำแนะนำมาว่าลอง พัดลมลงเบิ่งเป็นจั่งใด ก็เลยลดลงเบิ่งนะครับกับให้ยา ผสมต้นกล้วยนะครับให้ยากินอากาศก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คือว่าล่ะเนาะครับมือใหม่มือใหม่ ยังบ่ชินยังบ่เคยปานใด เคยเฮ็ดแต่แม่พันธุ์ ไปเอามาหมูขุนยากกว่าแม่พันธุ์อีกนะครับ <laughs> บ่อยากสิพากว่ามันเฮ็ดง่ายๆมันบ่แม่นครับผม ครับพัดลมเราก็เปิดสามตัวนะครับ มีทั้งเบิดห้าตัว น้ำหยดนี่เราบ่ได้หยดจักเที่ยครับเพราะว่าหมูมันบ่กินอาหารเปียก ผมได้ผสม น้ำตักใส่ห้างเอานะครับได้ล่อมันกินเอา ครับผู้ใดมีคำแนะนำดีๆก็ เสนอมาเลยเด้อครับเด้อ เลี้ยงจั่งใดให้มันใหญ่เร็ว